ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เดินไปหาเขาให้เขาเห็นใกล้ๆอะไรเงี้ยเพราะบางคนบินมาจากต่างประเทศ inter fans หรือว่าหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่นะคะเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้น อะไรที่เรารู้สึกว่า เราให้ได้ เราก็อยากจะทำให้เขารู้สึกว่าวันนั้นของเขาเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนี่คือเหตุผลที่เราทั้งสองคนคอยมองหาทุกๆคนว่าแฟนๆของเราอยู่ตรงไหนค่ะ
ค่ะ นี่แค่เริ่มต้น
นี่แค่เริ่ม
เอามาทั้งกล่องแล้วลูกค่ะ
นี่แค่
ค่ะ เตรียมไว้ทั้งกล่องแล้วลูกไม่ต้องเป็นห่วงค่ะน้องฟิล์มล่ะคะ
โอเค
น้องฟิล์มล่ะคะ
ถ้าสำหรับน้องฟิล์มน้องฟิล์มรู้สึกว่า จากที่ตัวเองทำงานมาอยู่ในวงการนี้ประมาณ 5 ปี โอกาสน้อยมากเลยที่เราจะได้ออกมาเจอกับแฟนคลับ เพราะฉะนั้นฟิล์มเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฟิล์มเจอแฟนคลับ ฟิล์มอยากใช้เวลาตรงนี้ ให้คุ้มค่าที่สุด และไม่ว่าแฟนคลับจะอยู่ตรงไหนฟิล์มรู้สึกว่า นี่คือสิ่งเดียวที่ฟิล์มจะให้เขาได้ คือการให้รอยยิ้มกับเขา
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ไกลด้วยกันนะคะแล้วก็ ถ้าไม่มีทุกคนตรงนี้ก็คงไม่มีเราแล้วก็ทุกๆคนที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นทั้ง ครอบครัว เป็นทั้งเพื่อนร่วมทางก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขตลอดระยะการเดินทางแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามมาตั้งแต่แรกแล้วก็ บอกต่อพลูโตให้กับทุกๆคนบนโลกนี้ได้รู้จักนะคะก็หวังว่าเราจะเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ไปมากขึ้นกว่านี้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เป็นไงคะทุกคนในทุกๆครั้งที่มีงานที่เรามาหาน้องๆ นี่คือสิ่งที่น้องๆทำให้พวกเราได้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ากำลังใจที่ทุกคนค่ะมอบให้น้องๆนะคะน้องและอยากจะตอบแทนค่ะสิ่งเหล่านั้นนะคะให้กับทุกๆคนนะคะ มันเป็นกระแสแบบว่าชุดฟ้าชุดขาวชุดดำคือถ้าเกิดว่าให้พูดทั้งน้ำตาลแล้วก็ฟิล์มคือประทับใจชุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ถามทุกคนดีกว่า
ลองถามทุกคน
ชอบชุดไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ
ส่งเสียงมาได้ไหมคะ
ค่ะใครชอบชุดสีฟ้าคะขอเสียงหน่อยจ้า โอเคโอเคมีประมาณหนึ่งนะคะชุดสีขาวค่ะขอเสียงหน่อย คนไหนชอบชุดสีดำเสียงมาเลยจ้า คือว่ามติน่าจะค่อนข้างเป็นเอกฉันท์กับชุดสีดำนะคะ
รู้เลยนะคะ
รู้เลยนะคะ
รู้เลยนะคะว่าชาวพลูโตของเราเนี่ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะเพราะว่าเจ้าของด้อมของเราก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน
ไม่ธรรมดา